สวัสดีครับ พบกับพี่ปิปโป้ใน Talking Water Tank by DOS Life รายการที่เราจะให้ความรู้และตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับถังเก็บน้ำ เพื่อนๆคงสงสัยว่าถังเก็บน้ำยี่ห้อ DOS Life แข็งแรงจริงหรือเปล่า วันนี้พี่ปิปโป้จะพาไปพิสูจน์กัน
วิธีที่หนึ่งทดสอบความเหนียวของวัสดุ และนี่คือเครื่องทดสอบความต้านทานแรงดึง หรือความเหนียวของวัสดุที่มีชื่อว่า Tensile Test โดยเราจะนำชิ้นส่วนจากวัสดุของถังเก็บน้ำทั้งสองชนิดมาทำการทดสอบกัน ชิ้นส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นชิ้นส่วนจากวัสดุที่ใช้สำหรับทำถังเก็บน้ำ DOS Life ส่วนชิ้นส่วนทางขวาจะเป็นชิ้นส่วนจากวัสดุที่ใช้สำหรับทำถังเก็บน้ำทั่วๆไปในท้องตลาด เรามาเริ่มทำการทดสอบวัดค่าความต้านทานแรงดึงของวัสดุกันเลยครับ และเรามาจับเวลาไปพร้อมๆกันด้วยเครื่อง Tensile Test Machine เราจะเห็นได้ว่าชิ้นส่วนของวัสดุของถังเก็บน้ำทั้งสองชนิด เริ่มถูกดึงให้ยืดยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ วัสดุที่ใช้ทำถังเก็บน้ำทั่วๆไป ขาดก่อนแล้วครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ทำถังเก็บน้ำ DOS Life ยังไม่ขาดเลยครับ และยังสามารถถูกดึงให้ยาวขึ้นเรื่อยๆต่อไปได้อีก ทีนี้เรามาดูค่าที่ได้จากผลการทดลองกันครับ เราจะพบว่าวัสดุที่ใช้ทำถังเก็บน้ำของ DOS Life มีค่าความเหนียวของวัสดุมากกว่าวัสดุที่ใช้ทำถังเก็บน้ำทั่วๆไป เกินกว่าถึง สาม เท่าเลยครับ จึงสรุปได้ว่าวัสดุที่ใช้ทำถังเก็บน้ำของ DOS Life จะมีความเหนียวและแข็งแรงมากกว่าวัสดุที่ใช้ทำถังเก็บน้ำทั่วๆไปแน่นอนครับ วิธีที่สอง ทดสอบความแข็งแรง โดยการโยนถังลงมาจากที่สูง ภาพทางด้านซ้ายจะเป็นถังเก็บน้ำ DOS Life และภาพทางด้านขวาจะเป็นถังเก็บน้ำทั่วไป ซึ่งถังเก็บน้ำทั้งสองจะถูกโยนในระดับความสูงที่เท่ากัน นั่นคือระดับความสูง ห้า เมตร เรามาดูกันครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมแล้วเริ่มทดสอบกันเลย ถังตกลงมาแล้วครับ เราลองมาดูความเสียหายของถังทั้งสองใบกันครับ จะเห็นได้ว่าถังเก็บน้ำ DOS Life เสียหายเพียงแค่บุบซึ่งสามารถกลับคืนรูปร่างเดิมได้ และในส่วนของถังเก็บน้ำทั่วไป แตกและฉีกขาดเลยครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าถังเก็บน้ำ DOS Life แข็งแรงและทนทานกว่าถังทั่วๆไป วิธีที่สาม ทดสอบการรับแรงกระแทก และครั้งนี้เราจะทดสอบโดยการโยนลูกเหล็กจากที่สูง โดยลูกเหล็กจะมีน้ำหนักตามค่ามาตรฐานที่กำหนด นั่นก็คือ สองจุดห้า กิโลกรัม โดยการทดสอบเราจะให้ลูกเหล็กตกจากที่สูงในระดับความสูงที่ ห้า เมตร ภาพทางด้านซ้ายจะเป็นถังเก็บน้ำ DOS Life ส่วนภาพทางด้านขวาจะเป็นถังเก็บน้ำทั่วๆไป เรามาดูกันครับว่าถังเก็บน้ำทั้งสองใบจะสามารถทนได้แค่ไหน เรามาเริ่มทดสอบกันเลยครับ โอ้โห เราเข้าไปดูผลลัพธ์ใกล้ๆกันครับ เราจะเห็นได้ว่าภาพทางด้านซ้ายที่เป็นถังเก็บน้ำ DOS Life ไม่เป็นอะไรเลยครับ ส่วนภาพทางด้านขวาที่เป็นถังเก็บน้ำทั่วไป แตกทะลุเป็นรู ลูกเหล็กทะลุเข้าไปข้างในเลยครับ เราสรุปได้ว่าถังเก็บน้ำ DOS Life มีวัสดุที่แข็งแรง ทนทานกว่าถังเก็บน้ำทั่วๆไป และยังทนต่อการรับแรงกระแทกอีกด้วย
ทีนี้เพื่อนๆรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าถังเก็บน้ำ DOS Life นั้นแข็งแรงแค่ไหน ทั้งวัสดุเหนียว ยืดหยุ่นกว่าถังเก็บน้ำทั่วๆไปถึง สาม เท่า และสามารถทนต่อแรงตกจากที่สูงได้ และสามารถรับแรงกระแทกจากภายนอกได้ดีอีกด้วย
นอกจากนี้เรายังมีการรับประกันที่ยาวนานอีกด้วยนะครับ
ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถใช้ถังเก็บน้ำ DOS Life ได้อย่างสบายใจแล้วล่ะครับ มั่นใจปลอดภัยเลือก DOS Life นะครับ
แล้วพบกับพี่ปิปโป้ได้ใหม่ในรายการ Talking Water Tank by DOS Life ใน อี พี หน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ